ก็จบไปแล้วนะคะกับคาธ EP ที่3นะคะ
ใช่อืม
สุดๆหมายถึงว่าเคมีสุดๆ
ประเด็น
<laughs> เคมีคู่พระนางสุดๆตอนนี้เขากำลังแบบว่าเหมือนความสัมพันธ์มันกำลังเริ่มแบบ ใกล้ชิดมากขึ้นเริ่มรู้สึกมากขึ้น เราว่ารู้สึกทั้งคู่แหละแต่ว่า เหมือนยังหาคำตอบไม่ได้อะเหมือนแบบบางอย่างก็ยังหลอกตัวเองกันอยู่อย่างตัวอักเงี้ยหลอกตัวเอง100%
อืม
แต่เราว่าพระเอกอะข้าวตังน่าจะเป็นพระเอกแหละถึงตอนนี้แล้วข้าวตังน่าจะเป็นพระเอกคนที่เป็นนายเอกน่าจะเป็นเฟิร์ส
ฉันว่าเฟิร์สเป็นพระเอกปะ
คือความเข้าใจของฉันนะตอนแรกอะเข้าใจว่าเฟิร์สเป็นพระเอกเว้ย
ใช่ฉันว่าเฟิร์สอะคือพระเอก
แต่ว่าตอนเนี้ยคนที่เป็นรองมาตลอดเลยอะแล้วโดนข่มอะโดนข่มมาตลอดเลยอะก็คือเฟิร์สไงฉันรู้สึกว่าปกติบุคลิกแบบเนี้ยมันคือนายเอก ก็เลยรู้สึกแบบเหมือนยิ่งดูไปดูมาเหมือนตัวละครนี้เหมือนจะเป็นแบบมันเป็นนางเอกของเรื่องอ่ะเออแล้วคนที่แบบเข้มแข็งจะแบบจะเป็นพระเอกอ่ะคนที่เป็น
อืม
lead เรื่องอ่ะ
หรือจริงๆแล้วมันไม่ต้องแบ่งว่าใครเป็นพระเอกนายเอกปะผู้คนแบบ
ไม่รู้อ๋อโอเคเฟิร์สจะเป็นนายเอกถูกแล้วเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์ใต้วิดีโอ
ชอบกันก็คือชอบกัน เออ ใช่
เฟิร์สจะคอมเออเขามีคนเขามาคอมเมนต์ใต้วิดีโอ
บอก
reaction มาแล้วเพราะว่าเราอะเรียกผิดกันมาตั้งแต่แรกเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเฟิร์สเป็น เออนายเอกเรื่องหลักๆส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเรื่องของความไม่เท่าเทียมในโรงเรียนแล้วก็เป็นเรื่องเหมือนต่อต้านแล้วกันคือมันเป็น feel ต่อต้านถ้าในมุมมองจะเรียกว่าต่อต้านก็ได้แต่จริงๆแล้วมันคือการออกสิทธิ์ออกเสียง ของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่พึงปฏิบัติอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าในยุคเรานะ ยุคเราอ่ะจะไม่ได้รุนแรงขนาดนี้ยุคเราเป็นยุคทำตาม อืมทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็คือมันไม่มีใครสามารถทำตามกฎโรงเรียนได้100%อยู่แล้วเนาะแต่เวลาทำไม่ได้ก็มันอาจจะไม่ได้มีใครรู้อะ แล้วก็แบบไม่ได้มีใครมานั่งจับผิดขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนยุคเนี้ยถ้าเราพูดตรงๆแล้วเด็กอ่ะเขามีความคิดเป็นของตัวเองมากขึ้นแล้วเขาก็รู้ว่าอะไรที่มันควรอะไรไม่ควรอ่ะมันก็เลยอยู่ในจุดที่เหมือนแบบ เหมือนเขากล้าแล้วการกล้าที่จะออกมา ยืนยันสิทธิของตัวเองมากขึ้นเหมือนเขากำลังสะท้อนสังคมแล้วก็ความคิดของเด็กยุคนี้อยู่
ใช่มันก็เป็นเรื่องที่
ใช่
เขาก็หยิบยกเรื่องจริงมาพูดนั่นแหละ
อืม
พอ อย่างยุคเราถ้าแหกกฎก็โดนทำโทษบางคนถึงขั้นแบบโดนไล่ออกจากโรงเรียนก็มี
อืมใช่
ถ้าในโรงเรียนฉันนะ ซึ่งแบบมันไม่ถูกต้องอะถ้าเรามาพูดถึงแบบตอนนี้จริงๆแล้วอะแบบเราแค่ทำอะไรไม่ได้เว้ยเพราะสิ่งที่เขาทำก็คือจะโทรหาพ่อแม่ แล้วก็พูดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่สำหรับเราอ่ะคนที่เป็นพ่อแม่อ่ะก็ต้องเชื่อฟัง ครูหรือซิสเตอร์มากกว่าเราอยู่แล้วนึกออกปะ
เพราะว่าเขา
คือเราพูดอะไรไปเขาก็คงไม่เชื่อไง
เพราะว่าเด็กยุคเราอ่ะตอนนั้นน่ะเด็กยุคเราอ่ะเวลาความคิดหรือความอ่านอะไรความเข้าใจอ่ะมันคือไม่เท่ายุคนี้จริงๆคือเรายอมรับนะคือเวลาที่เราพูดไปมันอาจจะไม่ได้ทำให้
คนที่เขาเชื่อ ไม่
คนในครอบครัวเชื่อได้เท่ากับผู้ใหญ่พูดอ่ะ
ไม่เชื่อมันไม่ใช่ความคิดความอ่านของเราเว้ยมันเป็นความคิดของพ่อแม่และโรงเรียนเว้ยซึ่งเราอะถึงเราจะพูดอะไรไปถึงเราจะค้านอะไรไปอะเขาก็ไม่ฟังเราอยู่แล้ว นึกออกปะ
อืม
คือแต่ว่าเด็กเด็กสมัยเนี้ยเขามีช่องทางที่จะพูดได้มากขึ้นแล้วมีคนแบบว่าเห็นด้วยกับเขาได้มากขึ้นแม้กระทั่งแบบครูที่เป็นครูแบบยุคใหม่อะที่ไม่ใช่ครูแบบ หัวสมัยเก่าอะที่มาเป็นครูในโรงเรียนอะก็มีมากขึ้นพร้อมที่จะ support นักเรียนอะ มันก็เลยมีมากขึ้นเว้ยในความรู้สึกฉันอะคือโรงเรียนพอฉันมานั่งนึกย้อนแล้วโรงเรียนฉันก็คือแบบ กฎค่อนข้างเยอะมากแล้วก็แบบใครไม่ทำตามกฎก็คือขนาดฉันว่าฉันเป็นคนแบบทำตามกฎมากๆระดับหนึ่งแล้วนะยังเคยมีปัญหาเลย คือแบบแค่กูนั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงอยู่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็หาว่าแบบกูไม่สนใจเรียนก็คือถึงขั้นแบบว่าเรียกพ่อมาคุยพ่อกูก็คือโกรธแบบ ขับรถเร็วมากอะจากบ้านโป่งถึงนครปฐมอะคือถึงเร็วกว่าปกติประมาณแบบ
ครึ่งชั่วโมง
คือครึ่งชั่วโมงอะ เออกึงคิดดูดีว่านั่งในรถแล้วกูแบบตัวเก่งมากอะ คือไม่พูดกับกูเลยแล้วก็บอกว่าถ้าจะไม่เรียนก็คือ ออกมาเลยอย่างเงี้ยกูเหมือนเด็กมีปัญหาช่วงแต่ไม่ใช่เด็กมีปัญหาหรอกกูก็แบบด้วยความพ่อนะกูก็ต้องยอมเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ตอนนั้นก็โกรธโกรธซิสเตอร์มากเพื่อนพวกเพื่อนกูก็โกรธซิสเตอร์มากเพราะบางคนก็ถึงขั้นแบบ
อืม
โดนให้ออกจากโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เพราะเรื่องเล่นกีตาร์นะ
คือมัน เพราะหลายๆเรื่องรวมๆกันอาจจะแบบเรื่องเล่นกีตาร์ด้วยหรือว่าแบบทำแบบตัดผมไม่ถูกระเบียบหรือว่าด้วยแนวโน้มความเป็นแบบดูจะเหมือนเป็นแบบ หัวโจกของแก๊งนักเรียนประจำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำให้แบบ เหมือนทำให้เพื่อนแบบทำแบบคล้อยตามแบบให้คนอื่นทำคล้อยตามไปกับตัวเองอะไรเงี้ยเหมือนแบบ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะมึงเหมือนเขาคิดไปเองว่ากลุ่มเนี้ยคือกลุ่มเด็กที่ไม่ดีแบบไม่เรียนหนังสือไม่ตั้งใจเรียนนึกออกปะ เออ นั่นแหละ
ก็คืออีแก้มอีฝ้าย
ก็คือแก๊งที่เรายังคบกันอยู่ทุกวันนี้
<laughs> วันนี้นะคะอีหนอนหนึ่ง่
<laughs> ใช ก็คือเหนียวแน่นหนอนไอ้หนอนไม่เกี่ยวเพราะหนอนเป็นเด็กไปกลับ
เออ
<laughs> อันนั้นอีกเคสหนึ่งไม่เกี่ยวหนอนเป็นเด็กไปกลับอันนี้เป็นแก๊งเด็กประจำเออ
อ๋อ อืมคือเราอ่ะไม่แน่ใจนะว่าตอนเนี้ยสิ่งที่มันเกิดปัญหา มันเริ่มมาจากเรื่องของการแต่งกายถูกไหมถ้าเราย้อนกลับไป EP แรกเด็กเขาออกมาเหมือนประท้วงเรื่องการแต่งกายว่าทำไมเราจะต้องแต่งอ่ะโอเคอันนี้ก็คือมีความเห็นต่างกันโอเคแล้วก็ล่าสุดอ่ะมันเกิดเรื่องที่เขาถูกโจมตีแล้วกันหลังจากที่อาจารย์ฝ่ายปกครองว่าเหมือนลากมา ประจานใช้คำนี้เลยเพราะว่า เอามาไว้แบบหน้าแถวแล้วก็เหมือนให้ท่องคำปฏิญาณของกฎสุภโล
อืม
จริงๆแล้วมันเหมือนการแบบ
อืม
การบีบบังคับ แล้วเด็กก็ไม่ได้รู้สึก comfortable ขนาดนั้นนะ เด็กจะรู้สึกเหมือนแบบ
อืม
กูมาทำอะไรตรงนี้แล้วมันไม่ใช่แค่แบบถูกโดนบังคับแล้วรู้สึกเออคือมันไม่ได้เห็นด้วยแล้วมันไม่ใช่แค่ถูกโดนบังคับนะมันรู้สึกอายด้วยคือทุกคนลองต้องย้อนกลับไปว่าถ้าโดนแบบนั้นหน้าเสาธงหรือ
มันไม่ได้เห็นด้วย
เห็นแบบหลายคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่อะ แล้วเหมือนแบบเราเหมือนเป็นคนกลุ่มน้อยเป็นจุดด่างพร้อยที่ทำให้แบบ เออเราต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วถูกประจานอย่างเงี้ย เออมันก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เสร็จปุ๊บพอหลังจากอันนั้นนะมันก็ควรจะจบนะอันนี้
อืม
ในความคิดฉันนะฉันรู้สึกว่าพอหลังจากที่เหมือนท่องคำปฏิญาณแล้วอะทั้งสองฝ่ายอะ คือจริงๆอะควรจะจบแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันก็มีอีกฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับฝั่งที่เรียกร้องสิทธิอะมาโจมตีอีกมาสาดสีอีกคือเรารู้สึกว่า มันเหมือนการแบบ เหมือนสร้างเวรกรรมไม่หยุดไม่สิ้นอะทั้งนั้นที่จริงๆแล้วอะมันก็จบได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ได้อะ แล้วกลุ่มเนี้ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรต่อเลยนะหลังจากที่ท่องกฎอะนึกออกปะ คือเขาเออพอหลังจากท่องกฎเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรต่อเลยแต่ว่าเขากลับไปที่เหมือนถาดทับอะเขาก็เห็นเหมือนแบบสีป้ายแล้วอะซึ่งจริงๆแล้วผออะกับสารวัตรนักเรียนอะคือรู้กันเรื่องกฎว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงตั้งแต่แรก
อืม อืมหมายถึงอาถรรพ์หรืออะไร
เออมัน เอออาถรรพ์น่ะมันไม่ได้มีอยู่จริงตั้งแต่แรก
อืม ฉันรู้สึกว่าฝ่ายสารวัตรนักเรียนอะคือช่วยผอ ไม่ใช่ผอเหมือน ช่วย
อาจารย์ฝ่ายปกครอง
ไออาจารย์ฝ่ายปกครองคนนั้นอะ
อืม
ทำอาถรรพ์นั้นขึ้นมา
อืม
ซึ่งแบบ ไม่รู้อะถ้าเป็นเราเราก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ถูกต้องอะทำไมต้องทำตามอะไรเงี้ยในความรู้สึกเรานะมันเป็นเรื่องที่ผิดมันใช้คำว่าอะไรมันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่แค่ศีลธรรมอะอันนี้มันเป็นเรื่องของความแบบ
เขา
ผิดกฎหมายเราด้วยนะคือการทำลายร่างกายนึกออกปะคือการจงใจที่จะทำลายร่างกายอะ ถ้าในมุมของคนที่แบบเราเข้าใจนะว่า มันถูกเหมือนแบบว่ามีหัวโขนอยู่แล้วคือเป็นสารวัตรนักเรียนอะเขาพูดอะไรมาเราก็ต้องทำตามอะแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งอะถ้าเราคิดได้เราก็จะไม่ทำตามในการที่จะแบบว่าไปจงใจทำร้ายคนอื่นอะเราไม่รู้นะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นตัวสารวัตรนักเรียนที่ทำหรือเป็นตัวอาจารย์ที่ทำอันนี้ก็ไม่รู้ก็ยังไม่รู้เนาะมันยังไม่ได้เฉลยแต่ก็คือแบบว่า แต่คนที่เป็นครูอะคนที่เป็นอาจารย์อะ คือแบบถ้าทำอย่างเงี้ยมันคือเป็นอะไรที่แบบว่าตั้งใจทำร้ายร่างกายถ้าแบบสมมติวันนั้นอะหลบกระถางต้นไม้ไม่ทันอะก็คือแบบ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้อาจจะมีเออมันจะเจ็บแค่ไหนอ่ะมันอาจจะแบบถึงขั้นแบบว่าเอ้ยเศษแบบกระเด็นเข้าตาตาบอดก็ได้หรืออะไรเงี้ยนึกออกปะหรือแบบกระทบโดนหัวสมองหรืออะไรเงี้ยเออเราก็ไม่รู้ไง
เจ็บตัว
ซึ่งแบบว่า มันโหดร้ายอ่ะ มันเหมือนอารมณ์มันจริงๆเรื่องเนี้ยมันเหมือนแบบเป็นการเสียดสีในเรื่องของการเมืองอ่ะแต่ว่าเอามาใส่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยมันอารมณ์เหมือนแบบว่า เขาเหมือนเอาเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วอะ มาเขียนใส่ในเรื่องเนี้ยเหตุการณ์ที่คนพูดถึงกันมาก่อนหน้าเนี่ยในช่วงที่มันเดือดเดือดก่อนหน้าเนี่ยเรื่องอย่างเรื่องกระถางต้นไม้มันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าแบบตำรวจทำร้ายประชาชนอะไรประมาณนั้นอะนึกออกปะแล้วก็แบบเรื่องที่อายพูดกับถั่ว ก็เป็นเรื่องที่แบบในความรู้สึกฉันมันโยงไปกับเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าคนออกความเห็นกลุ่มที่ออกความเห็นกลุ่มที่ไม่ออกความเห็นเลยกลุ่มที่แบบ มีสิทธิ์ที่จะพูดได้แต่เลือกที่จะไม่พูดอะไรเงี้ยเออแล้วมันก็เลยเหมือนเอามาใส่ในฉากนั้นอะซึ่งเป็นฉากที่ฉันน่ะชอบที่สุดของเรื่องนี้ของEP นี้
อืม
เออฉากที่อายพูดกับถั่วอะไรเงี้ยคือแบบ มันฟาดอยู่นะมันค่อนข้างแบบว่าแบบเป็นเรื่องจริงที่แบบว่าทุกคนพูดกันอ่ะเขาก็เลยแบบเอามาย่อใส่ใน dialogue นั้นอะไรเงี้ยว่าแบบฝั่งนี้คิดยังไงฝั่งนี้คิดยังไงอะไรเงี้ยเออ
นี่ ฉันก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาพูดอะไรกับถั่วด้วยนะ คือ
ไม่รู้ไงก็เขายังไม่ได้เฉลย
เออเขายัง เขายังไม่ได้เฉลยคืออยากรู้เลยว่าแบบ จากถั่วคนที่ เขา ไม่ได้ออกสิทธิ์ออกเสียงอ่ะ แล้ววันหนึ่งอะคือเขาเห็นแววตาเขาก็รู้กันแล้วใช่ป่าวว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เห็นด้วยแต่เราอยากรู้ว่าคำพูดอะไรที่สามารถ
อืม อืม
convince คนแบบเนี้ยให้ออกมา call out ได้ในอนาคต
อื ม อืม
คือเราก็ต้องมารอดูกันว่าตัวละครถั่วจะเป็นจุดพลิกผันเพราะว่าเขาเป็นเด็กเรียนแล้วก็เป็นเด็กเนิร์ดมากๆแล้วถ้าวันหนึ่งเขาออกมาแบบ call out อ่ะมันจะ impact สำหรับใครหลายๆคนเว้ยที่มองว่าคนเนี้ยเป็นเด็กตั้งใจเรียนมากๆอ่ะเราไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยจนวันหนึ่งเหมือนเขาทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
คนพวกเนี้ยก็คือจะถูกจับจ้องที่สุดเวลาที่แบบ
อืม
พอพูดแล้วมันจะ impact ตูม เหมือนระเบิดอ่ะ
อืม
เออก็รอดูนะว่าสุดท้ายแล้วอะ
อืม
เขาเข้าใจว่าแบบไหนแล้วเขาพูดอะไรกันอยากรู้เลย
อืม
แล้วก็ถ้าพูดถึงตัวอักเนี่ย เขา ไม่ได้ลงมือทำเองก็จริงทุกคนแต่ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งมันก็แปลว่าเขาก็เห็นด้วยสมยอมกับสิ่งที่
อืม
ฝ่ายปกครองเขา ทำลงไปอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นกฎบ้าๆความเชื่อบ้าๆอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม ใช่
จริงๆแล้วอ่ะเราว่ามันเป็นเหมือนเขาเอาในยุคเมื่อก่อนเนี่ยที่เขาชอบสร้างความเชื่ออะไรในโรงเรียนมาปั่นหัวเด็กอ่ะเพื่อให้เด็กกลัวนู่นกลัวนี่อ่ะ แล้วตอนเนี้ยมันใช้ไม่ได้กับยุคแบบเด็กสมัยนี้แล้วไง
อืม ใช่
เออ
คือแบบ
ซีรีส์มันก็มีความแบบเอาความจริงอะ realistic ที่เราเจอในสมัยเด็กอะเอามาแบบ เอามาสร้างให้ดูใน situation แบบนี้ ในพศนี้
ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเขาอะเอาเรื่องที่เป็นสังคมใหญ่อะมาใส่ในโรงเรียนให้เห็นมาใส่ในโรงเรียนด้วยเหมือนแบบเรื่องที่แบบ ในเรื่องของความเชื่ออะไรเงี้ยในสมัยก่อนอะคนเราก็อาจจะแบบ ถูกรัฐบาลหรือถูกไม่ว่าจะหน่วยงานไหนแบบ ปั้นเรื่องบางอย่างขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราเชื่อให้ทุกคนเหมือนแบบเชื่อว่าเออสิ่งนี้มันดีไม่ดีสิ่งนี้ควรทำไม่ทำอะไรเงี้ย แบบปั่นหัวได้ง่ายอะไรเงี้ยแต่สมัยเนี้ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วคนมันก็คือแบบ อาจจะคิดได้มากขึ้นหรือว่ามีเหตุมีผลมากขึ้นอ่ะ เออแบบว่าตามโลกสมัยมากขึ้นได้มากกว่าเมื่อก่อนเราเรียกว่าอะไรโลกมันเปิดกว้างมากขึ้นนะเราก็สามารถเห็นตัวอย่างจากประเทศอื่นหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออได้มากขึ้นเหมือนพยายามที่จะแบบไม่ได้เชื่อตามสิ่งที่เขาพูดพูดกันมาหรือแบบเชื่อเชื่อกันมาอะไรแบบเนี้ยเออในความรู้สึกฉันนะ
เฮ้ย ก็ใช่
อืม
ก็เห็นด้วยแต่จริงๆแล้วอ่ะฉันน่ะเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ากฎของโรงเรียนแกมันเยอะมากจนฉันรู้สึกว่าทำไม โรงเรียนแกแบบว่าให้คนออกแบบง่ายๆนะแต่ของโรงเรียนฉันอ่ะ คือเราฉันรู้สึกว่ากฎของโรงเรียนฉันอ่ะ make sense อยู่ make sense หลายๆอย่าง
ของแก freedom มากกว่าเยอะ
คือคน คนที่ทำผิดอ่ะคือคนที่ทำผิดแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะโดนไล่ออกขนาด ที่โดนทันบนเลยนะดูดบุหรี่กินเหล้าในโรงเรียนอันเนี้ยคือโดนทันบน
อันนั้นก็สมควรโดน
ซึ่งกูคือหนึ่งในนั้นที่กูเคยเป็นเด็กที่ลองบุหรี่ เออซึ่งตอนนั้นนะคือกูเคยเป็นเด็กที่ถูกทันบนทุกปีเลยเออกูโดนทุกปีเหมือนกันปีสุดท้ายไอ้ใบที่สามเนี่ยคือมหก
อืม
แล้วกูก็เหมือนแบบ หนีเด็กเด็กประจำออกไปซื้อเอแคร์อย่างเงี้ย <laughs> คือมันเหมือนแบบมันถูกปล่อยมัน flexible มากๆแล้วคนที่จะโดนไล่ออกจริงๆอ่ะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ เออมี something กับครูมี relation กับครูอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ใหญ่ถ้าเราพูดกันในแง่ของโรงเรียนมันก็ใหญ่แต่คนส่วนใหญ่ที่โดนไล่ออกไม่ใช่นักเรียนนะครู
อืม อืม
<laughs> นักเรียนอะคือพระเจ้ามากรู้สึกว่าแบบ
อืม
เรารู้สึกหลายๆคนอะทำผิดเยอะมาก แล้วก็ไม่ถูกไล่ออก
ใช่เพราะว่าโรงเรียนแกอะเขาต้องเอาเงินเว้ยเขาต้องใช้เงินเพราะว่าโรงเรียนแกมีแต่พ่อแม่ที่แบบว่ามีเงินในการสนับสนุนลูกเรียนถ้าเขาไล่ออกอะ
อืม อืม
ถ้ามันไม่ถึงขั้นร้ายแรงถึงขั้นแบบปางตายนึกออกปะ
ฆ่าคน
เขาไล่ออกเขาไม่อะไรออกหรอกเพราะมันก็เป็นเรื่องที่เด็กแบบวัยรุ่นมันก็แบบต้องรู้ต้องลองต้องอะไรอยู่แล้ว ฉันว่าเขาก็รู้ในจุดนั้นแต่โรงเรียนกูอะแม่งเป็นโรงเรียนผู้หญิง แล้วความ sister ก็คือแบบ ทุกอย่างต้องเป๊ะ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 นึกออกไหมมึงใช่ปะ
เออเกินไปเนาะแค่เล่นกีตาร์เอง
แล้วโรงเรียนฉันแล้วโรงเรียนฉันมันโรงเรียนติดกันก็จริง เป็นโรงเรียนคริสต์ก็จริง แต่ ทุกอย่างต่างกันมากนะ โรงเรียนฉันคือแบบค่าเทอมถูกมากเรียนไปกลับคือแบบหลักพันอะ4-5,000 6,000อะไรเงี้ย เออคือแบบว่าเขาไม่แคร์ไงเขาจะไล่ใครออกเขาก็ไม่แคร์ไงเขาก็ไม่ได้แคร์ขนาดนั้น
แต่จริงๆโรงเรียนฉันนะเด็กไปกลับอ่ะก็ราคาประมาณนั้นนะค่าเทอมอ่ะ
เออ
คือคนส่วนน้อยที่จะแบบ
อืม
เด็กประจำเท่านั้นที่จะอยู่ในจุดนั้นแต่เด็กไปกลับอ่ะก็เวลาทำผิดก็ไม่ได้โดนหนักขนาดนั้นเหมือนกันอ่ะ
อืม
เออคือฉันรู้สึกว่ากฎอ่ะมันค่อนข้างจะ
อืม
make sense อยู่ถ้าใครแบบทำนู่นทำนี่ผิดอะไรเงี้ยบางอย่างพักการเรียนอย่างที่บอกไปอ่ะถ้าดูดบุหรี่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
make sense ที่จะท
อืม
ำโทษ
อืม เหมือนมันระบายความในใจ <laughs> เจออะไรมาบ้างอะไรอย่างงี้
อืม ใช่เพราะว่าเจอ ใช
ตอนเด็ก่มันก็ไม่สนุกหรอกตอนที่เจออะมันก็เครียดนะเว้ยแต่พอโตมาแล้วมันมานั่งคิดเออตอนนั้นแม่งไม่น่าเจอแบบนั้นเลยเพราะว่าแบบ ไร้สาระบางเรื่องมันเป็นเรื่องแบบ
งง
ก็ไม่ได้ทำผิดเนี่ยว่าเอองงๆอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องยอมยอมมันไปเพราะว่า ความพ่อแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ ยอมเพราะแบบนั้นอะไรเงี้ย
เบสซีนไหมเบสซีน
เออ ฉันให้ไปแล้วให้ฉากอายกับถั่ว
อ่า
อืม
ฉันให้ซีนนักแสดงที่ สามคนอะ ที่ถูกเอามาแบบ กล่าวคำปฏิญาณ
อ๋อ
เป็นทหารหนึ่ง
เออแต่ว่าน้องเขาเล่นกันดีนะ
ใช่เขาเล่นกันดีมากแล้วรู้สึกว่ามันถูกบีบบังคับจริงๆคุณรู้สึกว่า
ดูแบบ อืม
situation มันค่อนข้างอึดอัดมากอ่ะ เออมันอายด้วยแล้วมันก็ถูกบีบด้วยมันแบบหลายอารมณ์มากแล้วรู้สึกว่านักแสดงเล่นดีองค์รวมของซีนนั้นน่ะดีทำให้เรารู้สึกสะท้อนได้แบบโรงเรียนทหารหรออย่างเงี้ยก็ไม่น่าใช่แต่งตัวแบบสูทระดับนี้ก็น่าจะแบบจ่ายค่าเทอมมาค่อนข้างจะแพงหรือเปล่าก็ไม่น่าจะมาต้องมาให้เด็กทำอะไรแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยในความคิดฉันนะ
อืมอืม อืม อืม อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเรามีเหตุและผลมากพออะไม่ว่าจะเป็นแบบ เออกฎของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยการตั้งกฎมา อย่างที่จ๋าเคยพูดไปใน EP ที่แล้วว่าถ้าเขาสร้างกฎมาแล้วอะมันจะต้องมีเหตุและผลและสามารถตอบเด็กได้ว่าทำไมถึงไม่ควรปฏิบัติทำไมถึงควรปฏิบัติเพราะอะไรถ้าให้เหตุผลนักเรียนได้มากพอเด็กก็จะไม่มีคำถามแล้วก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทหรือ
อืม อืมใช่
เสียงแตกได้ขนาดนี้เพราะเอาจริงๆแล้วอะ ถ้าพูดถึงในยุคของเรา มันมีคนต่อต้านในเรื่องของสังคมในโรงเรียนมันมีแต่มันไม่ได้
มี
โด่งดัง <laughs> เลวร้ายได้ขนาดแบบเนี่ย
แต่เราไม่ได้ฟอร์มวงในการแบบประท้วงไง
ใช่ไม่ได้ขนาดนั้นคือมันเป็นเหมือนแบบต่อต้านด้วยกิริยาแบบ
อืมใช
ฉุนเฉียว แบบ
่
แกล้งทำเป็นแบบไม่เข้าชั้นเรียนอันนั้นมากสุดแล้ว อันที่เราเป็นอ่ะคือไม่ได้แบบไม่ได้รุนแรงอ่ะไม่เข้าชั้นเรียนไม่ยอม
อืม
ไม่ยอมกินข้าวเด็กประจำเด็กประจำคือเอาแต่ใจว่า เวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ เออจะไปประมาณนั้นเหมือนต่อต้านให้เขารู้ว่าพวกเราไม่พอใจนะแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราจะ ทำถึงขั้นเวเด็กเด็กปัจจุบันได้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นนะมันก็มีความแบบ
อืม
ใช้คำว่าเกรงใจด้วยแล้วกันแล้วก็มีความไม่กล้า เด็กยุคเราอ่ะจะไม่ได้รู้สึกกล้าเท่ากับเด็กยุคนี้
อืม
ซึ่ง
ใช่
ฉันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ดีมากๆเพราะว่าฉันน่ะแอบคิดอยู่ว่ายังไงอ่ะวันหนึ่งอ่ะเด็กเจนใหม่ก็ต้องขึ้นมาแทนคนแก่ที่อยู่ทุกวันนี้ยังไงก็ต้องถูกเปลี่ยนทุกอย่างบนประเทศไทยยังไงก็จะดีขึ้นอยู่แล้ว
ใช่
ในอนาคตแต่เราไม่รู้ว่ามันเมื่อไหร่ซึ่งยังไงเด็กอ่ะก็ต้องไป replace แน่นอนเราอ่ะน่าจะ
รอให้
เราอ่ะน่าจะอยู่ทัน
รอให้รุ่นนั้นลงก่อนรอให้รุ่นนั้นน่ะลงมาก่อน
เราอะอยู่ทันแน่นอนแต่เราไม่รู้ว่ากว่าเราที่จะอยู่ตรงนั้นนะเราอายุเท่าไหร่แล้ว อืม
น่าจะแก่มากแล้วถ้ายังมีชีวิตอยู่อะนะ
ก็ต้องลองดูแต่ คนที่อยู่ตรงนั้นก็ใกล้ๆแล้วนะ
ใกล้มานานแล้วนะกูก็ไม่เห็นว่าจะลงสักทีกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
เออ โอเคก็เรามาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับ EP 3ค่ะว่าดูแล้วรู้สึกไงกันบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกัน EP 4เพราะว่า
อืม
EP 4เขาก็ทิ้งท้ายเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยแหละแล้วก็เหมือนอักอ่ะเขาจะเริ่มแบบว่ารู้ความลับกันมากขึ้นแล้วว่า
อืม
จุดประสงค์ที่มาโรงเรียนนี้คืออะไร
อืม
เราก็ต้องไปให้กำลังใจตัวละครกันต่อฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
อืม อ่า บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะครับบาย
ด้วยนะคะ บ๊ายบา ย